อ่าน้องน้อง TYTAN เชิญครับความรู้สึกวันนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมก็ดีใจมากเลยครับ ดีใจจนพูดไม่ถูกเลยครับ ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่มาแล้วก็มาให้กำลังใจนะครับ ก็ตั้งใจทำโชว์อย่างมากเลยหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผม
อย่างก่อนหน้านี้มีใจเสียไหมที่แบบตอนนั้นที่ <laughs>
จริงๆไม่เลยครับ แต่ตอนนั้นน่ะเป็นห่วงความรู้สึกพี่ๆทีมงานครับ
อืม
คือ
อืม
เขามาเซตเวทีกันตั้งแต่คืนก่อนนะครับ แล้วก็
ครับ
อดนอนกันจัดไฟจัดระบบ sound แล้วพอมันเกิดเหตุสุดวิสัยขึ้นนะครับ ก็ก็ต้องเป็นกำลังใจให้พี่ๆครับใช่
แต่แต่เหมือนวันนี้ก็แฟนๆก็ยังมาแบบเยอะแบบโอ้ย
ขอบคุณมากๆเลยครับกำลังใจดีมากๆเลยครับขอบคุณมากครับทุกคน
อืม
กับโชว์วันนี้ในใจให้กี่เปอร์เซ็นต์ยังไงฮะ TYTAN
ผมมีเท่าไรผมใส่หมดเลยครับวันนี้
อืม
ก็หวังว่าจะอ่าทุกคนจะชอบกันครับผมหวังว่าจะถูกใจทุกคนครับผม
อ่ะอย่างทางพี่กึ้งบ้างพี่
พี่กึ้งนะครับ
ครับ
อ่า เป็นไงบ้างกับวันนี้
ก็ดีใจขอบคุณสื่อมวลชนนะครับที่มาอีกครั้งหนึ่งเมื่อเราเจอกันเมื่อสองวันที่แล้วนะครับก็ต้องขอบคุณที่มาให้กำลังใจน้องด้วยน้องก็พยายามทำอย่างเต็มที่
อืม
แล้วก็ทำเตรียมงานมาหลายปีก็เพื่อวันนี้
อย่างวันนี้บนอะไรเป็นพิเศษไหมพี่จากใจ
ก็เต็มที่ครับ ทุกทุกแขนงครับ ก็กราบหมดทุกที่ครับ
อืม
นะครับ
ครับพอวันนี้งานออกมาแบบเสร็จสมบูรณ์แบบแบบแล้วพี่รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
รู้สึกดีใจครับ เพราะว่าก่อนที่ TYTAN ออกก็ฝนเหมือนจะตกเหมือนกันแต่โชคดีที่ฝนไม่ตกนะครับ แต่ว่าผ่านทุกอย่างผ่านมาได้ราบรื่นนะครับ แล้วก็เห็นน้องเขาทำอย่างเต็มที่ แล้วก็เราคุยกันก็บอกเขาทำสุดๆอยู่แล้วครับ
แผนหลังจากนี้ครับจะมีเดินสายทำอะไรต่อบ้างไหมครับ
ครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับก็จะมี T-POP Stage ครับ on
อ๋อ
พรุ่งนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันด้วยนะครับส่วนเดินสายยังไงก็ตามได้ทางช่องทาง โฟร์วันวัน อี เอ็น จี ทุกช่องทางเลยครับผม
อย่างตัวพี่กึ้งอะครับมี
ครับ
plan จะปล่อยอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ก็เมื่อสักครู่ได้พูดไปแล้วว่าเดี๋ยวจะมีน้องเอลลี่ comeback นะครับ แล้วก็อารีนาก็มี Special Project ที่จะตามมาครับ นอกจากนี้ในปีนี้เราคงจะมีเอ่อทำ Academy ด้วยครับรวมถึงทำคอนเสิร์ตเอ่อ K-pop ที่จะเข้ามาครับ แล้วก็หวังว่าเอ่อปลายปี เพราะเรามีมีลูกชายคนใหม่แล้ว แล้วก็มีเอ่อทั้งเอลลี่และอารีนาอาจจะเป็นโฟนวัน Family Concert ด้วย
อย่างทางแอลลี่ที่กลับมา comeback เนี่ยครับมันจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้แฟนๆไหมรอบนี้แบบจัดเต็มเลยพี่
คือก็น้องทำเต็มที่ครับ แล้วตอนนี้ก็อย่างที่บอกตอนนี้กำลังทำเพลงอยู่ที่เกาหลีนะครับ ก็ในช่วงที่ผ่านมา สอง เดือนเนี่ยก็มีบินไปบินมาประมาณ สี่ รอบแล้วนะครับ ก็ก็ยังไงฝากฝากผลงานด้วยในอนาคตที่จะใกล้ๆนี้
ซึ่งขอย้อนกลับไปนิดนึงพี่อย่างวันงานวันนี้แบบทุ่มทุ่มทุนหนักไหมพี่สองวันติดสองวันติด
ครับ ก็ก็คูณสองไปครับ <laughs> โดนเบิ้ลไป ครับ แต่ก็ต้องคนที่เหนื่อยกว่าคือสื่อมวลชนนะครับ ที่ต้องมาสองครั้ง ผมก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ที่ว่ามาทั้งสองครั้งมามามาดูผลงานน้องด้วย
กับโชว์ลูกชายในวันนี้นั่งมองอยู่ข้างล่างเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีใจครับ เพราะว่าเห็นเขาทำอย่างเต็มที่ แล้วก็เขาใส่สุดจริงๆ ผมเพิ่งเคยเห็นตอนที่เขา perform เอ่อไลฟ์ครั้งแรกก็ เห็นทุกทุกทีเห็นที่ซ้อมวันนี้เขาทำแบบว่ามีท่าใหม่ๆ มี inner ใหม่ๆมาก็ก็ดีใจเขาทำสุดจริงๆครับ
ก็เลยเป็นเหตุผลที่แบบอาจที่เลือกน้องมาเป็นศิลปินของเรา
นั่นคือสิ่งแรก ๆ เลยคือ passion ที่เขามีให้กับเอ่อเพลงแล้วก็ดนตรีนะครับ แล้วก็ความสามารถที่เขามีประสบการณ์ที่เขาสะสมมา แล้วเขาอยากจะทำเพลงจริง อยากทำมอบความสุขให้กับแฟนคลับจริง ๆ นะครับ อันนี้ก็เราเมื่อเมื่อสิ่งที่เราต้องการตรงกันเนี่ยเราก็พยายามผลักดันเต็มที่
ก็คือแผนหลังจากนี้ก็คือดันน้องเต็มที่เลย
ก็จริง ๆ มีอีกเพลงหนึ่งเมื่อกี้น้องได้พูดแล้วว่ามีเพลง Angel เดี๋ยวจะปล่อยเมื่อไหร่เดี๋ยวรอติดตาม
แฟนๆก็ติดตามกันพี่กึ้งครับ เยอะมากๆเลยตั้งแต่วันที่ให้กำลังใจเมื่อสองวันที่แล้ว
ครับ
รวมถึงวันนี้ด้วย
ครับ
ชมไลค์กันชื่นชมเต็มที่เราในฐานะผู้ผลักดันเองมันชื่นใจขนาดไหนครับ
ครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับว่าที่เอ่อติดตามผลงานของ โฟร์วัน Music นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กัน ก็อยากจะขอให้คำมั่นว่าเราจะทำงานที่ดี แล้วก็พยายามจะมอบความสุขให้กับทุกคนอย่างเต็มที่ครับ แล้วก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของวงการเพลงไทยด้วยที่จะทำให้ T-Pop ของเราเนี่ยไปอยู่ระดับเดียวกับนานาชาติได้
กลับมาถามน้องนิดนึงเรื่องของ เอ็ม วี แล้วก็การทำงานการทำผลงานเพลงเพลงนี้ มันต้องลงทุนเองแล้วก็เรียนต่างๆด้วย มันยากขนาดไหนครับ TYTAN เล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ครับผมก็เอ่อไป train ที่เกาหลีก็จะค่อนข้างเข้มงวดนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นงานที่ผมรักอะครับแล้วก็สนุกครับแล้วก็พยายามเก็บเกี่ยวทุกอย่างให้เป็นเอ่อมาทำให้เราเป็นศิลปินที่ดีขึ้นให้ได้ครับผม
ยังยังเป็นตัวเรากดดันไหมครับด้วยความที่แบบเป็นผู้ชายแล้วแบบ
ถามว่ากดดันไหมก็ผมรู้สึกว่าความกดดันคือสิ่งที่ผลักดันผมด้วยครับก็คือเอ่อแน่นอนอาชีพนี้มาพร้อมความกดดันอยู่แล้วครับแต่ว่าพร้อมสู้ครับพร้อมอย่างที่พี่กึ้งบอกครับครอบครัวโฟร์วันเราเป็นนักสู้ทุกคนกันอยู่แล้วครับ
นะโอเคนะ
ครับ ได้ครับ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
ขอบคุณนะครับ
ขออินเสิร์ต